จอมเทพโอสถตอนที่ 44 สำเร็จการสอบระดับปฐพี ไม่คิดว่าเย่หยวนจะสร้างความประหลาดใจได้ขนาดนี้ แม้จะไม่สามารถผ่านการทดสอบในระดับปฐพีในครั้งนี้ได้ก็เถอะ แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าเขาคืออัจฉริยะที่จะมีสักคนหนึ่ง ภายใน 50 ปี ไม่น่าเชื่อว่าจะปรากฏตัวในรัฐฉินของพวกเราแบบนี้ ภายใต้ภาพฉายของเย่หยวน ฮั่นหยางยงได้มองฉากที่เย่หยวนค่อยๆเสียเปรียบมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างช่วยไม่ได้ พร้อมกับรู้สึกเสียใจเล็กน้อย แม้จะเป็นแบบนั้น แต่เขาก็ตกตะลึงกับพลังของเย่หยวนที่แสดงให้เขาเห็นในวันนี้เป็นอย่างมาก และการที่จะผ่านการทดสอบระดับปฐพีได้นั้น ด้วยพลังระดับ 4 มันคงเป็นเรื่องที่เกินตัวไปจริงๆ ฮั่นหยางยงมั่นใจอย่างมากว่าในครั้งหน้าที่เย่หยวนมาสอบเลื่อนระดับ เพียงแค่เย่หยวนสำเร็จอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับ 5 มันก็พอเพียงแล้วที่จะเอาชนะนักสู้ระดับ 8 ทั้ง 5 คนในการทดสอบระดับปฐพีแบบนี้ ในการทดสอบครั้งนี้คงจบแล้วล่ะ เย่หยวนไม่มีแรงเหลือที่จะรบกับการโจมตีอีกแล้ว เฮ้ย เขาคงไม่มีโอกาสพลิกสถานการณ์แล้วล่ะ ดูได้จากบาดแผลจำนวนมากบนร่างกายเขา แต่มันก็น่าเหลือเชื่อเกินพอแล้วล่ะที่เขาสามารถมาได้ถึงเพียงนี้ ปาฏิหาริย์มันไม่ได้สร้างขึ้นกันง่ายๆ แต่การที่เย่หยวนยืนหยัดต่อสู้ได้นานขนาดนี้ มันก็ทำให้เขาประทับใจอย่างมากแล้วล่ะ ขนาดในตอนนี้เหล่าศิษย์พี่หลงยังคงต้องมีพลังถึงระดับ 7 เลยถึงจะผ่านการทดสอบแบบนี้ไปได้ แต่ดูเจ้านั่นสิ สามารถต่อสู้ได้ขนาดนั้นทั้งๆที่มีพลังเพียงแค่ระดับ 4 เท่านั้น เฮ้อ อุตส่าห์มายืนเกือบครึ่งค่อนวัน แต่เขาจะมาแพ้แบบนี้ได้งั้นหรือ เมื่อความร้อนเร่าดั่งเปลวไฟของเย่หยวนค่อยๆมอดลงเรื่อยๆ ผู้คนก็ต่างพูดคุยกันมากมายหลากหลายประเด็น และมีคนบางกลุ่มที่มีความรู้สึกเสียดายกับความล้มเหลวของเย่หยวน หวังหยวนได้แต่ยืนยิ้มขณะที่เย่หยวนในกลุ่มของผู้คนที่มาถูกทั้งหมด คงมีแค่เขาเพียงคนเดียวที่ภาวนาให้เย่หยวนล้มเหลว จริงๆแล้วในการทดสอบระดับปฐพีมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยในการฝ่าฟันไปได้ แล้วยิ่งไม่มีทางเลยสำหรับผู้ที่สำเร็จระดับ 4 มาสดๆร้อนๆอย่างเย่หยวน การสอบครั้งนี้คงเป็นรอบประสบการณ์สำคัญสำหรับตัวเขามาก หลังจากที่หวังหยวนดูเย่หยวนอยู่ห่างๆนั้น เขาก็พึงตระหนักได้ว่าพลังของเย่หยวนในตอนนี้อยู่ในระดับสี่ เมื่อตระหนักได้แบบนี้ เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าเย่หยวนคือปัญหาใหญ่ของเขาอย่างแท้จริง แต่ในตอนนี้ภาพที่หวังหยวนเห็นฉากที่เย่หยวนกำลังเสียเปรียบมากขึ้น เมื่อหวังหยวนได้เห็นดังนั้นเขาก็รู้สึกโล่งอกขึ้นมาทันที จิตวิญญาแห่งหอคอยรู้สึกว่าบางสิ่งมันไม่ถูกต้องในขณะที่กำลังเฝ้าดูการต่อสู้ของเย่หยวน แต่มันก็คืออะไรกันแน่ ใช่แล้วในตอนนี้ทั้งที่พลังของเขาน่าจะไม่เหลือพอจะหลบอย่างแท้ๆ แต่เขาก็ดูพลังไม่ลดลงเลยสักครั้ง เกิดอะไรขึ้น รอบตัวเย่หยวนนั้นเต็มไปด้วยบาดแผลมากมาย แต่ทำไมเขายังไม่ได้ล้มอีกล่ะ เขามีแรงเหลือได้อย่างไรกัน เขาใช้ดาบนี้เอง จิตวิญญาแห่งหอคอยได้นึกย้อนไปยังตอนแรก ที่เขาบอกให้เย่หยวนเลือกอาวุธ เขาคิดว่าดาบคงไม่มีอะไรและประโยชน์อะไรกับเย่หยวนเท่าไหร่ เนื่องจากเขาสามารถใช้คลื่นอาญาชั้นฟ้าได้ในการสังหารนักสู้ของเขาได้ จิตวิญญาแห่งหอคอยรู้สึกถึงความทรงพลังของหัตถ์คลื่นอาญาชั้นฟ้าดี และเพราะพรสวรรค์ระดับพระเจ้าของเย่หยวนจึงทำให้เขาสามารถใช้คลื่นอาญาที่สองได้ เพราะเย่หยวนสามารถใช้คลื่นอาญาที่สองได้ ดังนั้นเขาจึงผ่านการทดสอบระดับดำได้อย่างง่ายดาย แต่จิตวิญญาแห่งหอคอยนึกไม่ถึงเลยว่าเย่หยวนจะสามารถใช้ดาบ ไม่ได้ นึกไม่ถึงเลยว่าทักษะการใช้ดาบของเย่หยวนจะยอดเยี่ยมถึงเพียงนี้ เนื่องจากเย่หยวนรู้ดีว่าหากเอาแต่พึ่งพลังปราณของตน มันจะหมดแน่นอนในไม่ช้า เขาจึงเลือกใช้อาวุธในการทุ่มแรงของเขา ในขณะนี้เย่หยวนได้ใช้ดาบในการปกป้องการต่อสู้ของทั้งห้า รอบตัวเขามันเต็มไปด้วยพายุเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยใบมีดมากมาย อยู่รอบกายเขา กระนั้นเขาก็ยังสามารถใช้ดาบป้องกันเหน็ดเหนื่อยและร่างกายของเขาก็ยังไม่ล้ม จิตวิญญาแห่งหอคอยไม่คิดเลยว่าเย่หยวนจะใช้ดาบ ปัดการโจมตีของนักต่อสู้ทั้งห้าของเขาได้แบบนี้ แถมดูเหมือนว่าเย่หยวนเองก็สามารถอ่านทางของดาบลมปราณทั้งห้าออกอย่างทะลุปรุโปร่ง และในการปัดการโจมตีแต่ละครั้งก็ทำให้ลมปราณที่ใช้ควบคุมดาบของทั้งห้าคนเริ่มไม่เสถียรแล้วด้วย เป็นไปได้ไหมว่าแท้จริงแล้วเย่หยวนคือผู้เชี่ยวชาญในด้านเพลงดาบ เมื่อจิตวิญญาเขาตระหนักได้แบบนี้ เขาก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นโง่เขลาและไม่ยอมคิดให้รอบคอบก่อน แท้จริงแล้วเย่หยวนไม่ได้ตั้งใจเลือกอาวุธมั่วซั่วตั้งแต่ทีแรก กลับกันเขาตั้งใจเลือกอาวุธที่ตนถนัดที่สุดอย่างไม่ลังเล แน่นอนว่าจริงๆแล้วเย่หยวนไม่ได้ถนัดเพลงดาบอะไรเป็นพิเศษ แต่ตัวเย่หยวนเองจำเป็นจะต้องเรียนทักษะการใช้ดาบระดับเบื้องต้นในดินแดน ศักดิ์สิทธิ์ แต่บังเอิญว่าคำว่าระดับเบื้องต้นของดินแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นมีค่าเท่ากับระดับผู้เชี่ยวชาญในดินแดนสามัญแบบนี้ และเพลงดาบที่เขาใช้ขณะนี้คือเพลงดาบที่เขาคิดค้นเองในยามว่างของตนอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ โดยเพลงดาบนี้มีนามว่าดอกเหมยร่วงเลย มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขากำลังพูดคุยและดื่มสุรากับสหายสนิทในทุ่งดอกเหมยศักดิ์สิทธิ์ ในตอนนั้นท้องฟ้าเต็มไปด้วยดอกเหมยที่กำลังร่วงโรยลงมาเนื่องจากสายฝนพรำๆ เมื่อเย่หยวนเห็นฉากที่สวยงามนั้น เขาจึงได้ตั้งชื่อเพลงดาบที่คิดค้นเองว่าเพลงดาบดอกเหมยร่วงโรย และเมื่อเดินทางกลับมา เขาก็ได้แสดงเพลงดาบนี้ให้กับสหายสนิทของเขาอย่างกวางเถียนมิ่น ซึ่งเป็นจอมราชันดาบศักดิ์สิทธิ์ กวางเทียนมิ่นคือราชันผู้อยู่บนจุดสูงสุดแห่งศาสตร์การใช้ดาบทั้งหมด หลังจากที่เย่หยวนแสดงเพลงดาบนี้ให้กับ กวางเฉียนเมิ่น ดูเขาก็ดูถูกอกถูกใจกับเพลงดาบนี้อย่างมาก ในตอนนั้นกวางเถียนเมิ่นได้กล่าวว่า สหายข้าหยุนซี เจ้ารู้ตัวหรือไม่ว่าเจ้ามีพรสวรรค์ที่น่าทึ่ง หากเจ้าสนใจศิลปะการต่อสู้เหมือนกับเรื่องโอสถแล้วก็ เจ้าอาจประสบผลสำเร็จในด้านนี้และไม่ด้อยกว่าเรื่องโอสถของเจ้าเองอย่างแน่นอน น่าเสียดายที่เฉินชวนซิ่งกลับไม่สนใจในการด้านการต่อสู้ แม้จะคิดค้นสุดยอดของเพลงดาบอย่างเพลงดาบดอกเหมยร่วงโรยขึ้นมา แต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่สนใจและไม่เคยใช้มันอีกเลย ในเวลานั้น เฉินหยุนซี่นั้นมีระดับพลังการเพาะปลูกที่สูงอย่างมาก แต่ความสามารถในด้านการต่อสู้นั้นมีจำกัด และสิ่งที่กวานเถียนมิ่นกล่าวคือ หากเย่หยวนอุทิศตนในการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้แล้วก็ เพลงดาบดอกเหมยร่วงโรยจะทรงพลังขึ้นอย่างทวีคูณแน่นอน เพลงดาบเพลงนี้จะทรงพลังแค่ไหน และระดับการเพาะปลูกของเย่หยวนในตอนนี้ก็ยังคงต่ำเกินไป หากปราศจากพลังปราณเขาก็ไม่สามารถแสดงพลังของเพลงดาบนี้ออกมาได้ แม้จะเป็นแบบนั้นแต่จุดเด่นของเพลงดาบนี้คือท่วงท่าที่พลิ้วไหวและความว่องไวซึ่งมันใช้ งานคู่กันดีกับก้าวพริบตาที่ได้รับการปรับปรุงโดยเย่หยวน เพราะการผสมผสานของวรยุทธ์ทั้งสอง จึงทำให้เย่หยวนทรงพลังขึ้นในตอนนี้ การใช้ก้าวพริบตาคู่กับเพลงดาบดอกเหมยร่วงโรย มันก็เป็นเพียงแค่การต่อสู้ป้องกันการโจมตีผสานกันทั้งห้าคน ดาบของทั้งห้าคนนี้แม้จะดูทรงพลังในสายตาคนอื่น แต่สำหรับเย่หยวนมันเต็มไปด้วยข้อบกพร่อง สิ่งที่เย่หยวนต้องการคือการหาโอกาสเพื่อที่จะสวนคืน และโอกาสนั้นก็ได้ปรากฏขึ้น ภายใต้การโจมตีประสานทั้งห้านั้น มีจุดบอดเกิดขึ้นแล้ว การโจมตีของทั้งห้านี้จะไม่มีรูปแบบตายตัว และการประสานดาบทั้งห้าของพวกเขาก็ดูไร้ที่ติ แม้จะเป็นแบบนั้น แต่มันก็ดูออกง่ายเกินไปสำหรับเย่หยวน ก่อนหน้านี้ ก่อนจับดาบ เย่หยวนได้ใช้ก้าวพริบตาในการหลบ จนทำให้ทั่วร่างของเขาเต็มไปด้วยรอยบาดแผล ในครานี้ เย่หยวนได้ใช้จุดบอดของนักสู้ทั้งห้าสวนคืน จนทำให้หนึ่งในนักสู้ได้ลดการโจมตีลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเย่หยวนเห็นดังนั้น เขาจึงไม่ปล่อยโอกาสทองแบบนี้หลุดไป เขาได้พุ่งไปยังใจกลางนักสู้ทั้งห้าด้านก้าวพริบตาพร้อมกับใช้เพลงดาบอัดไปยังพวกเขา แม้นักสู้ทั้งห้าจะโดนเพลงดาบของเย่หยวนไปเต็มๆ แต่พวกเขาก็ไม่แสดงท่าทีบาดเจ็บแต่อย่างใด เมื่อเห็นเช่นนั้น เย่หยวนพุ่งถอยออกมาจากใจกลางทั้งห้าคน เพื่อมาตั้งหลักก่อน และตั้งท่าเตรียมจะโจมตีอีกครั้งในทันที ครั้งนี้เย่หยวนไม่เปิดโอกาสให้พวกเขากลุ่มนั้นทันที ภายในเสี้ยววินาทีนั้น เย่หยวนได้ใช้แรงทั้งหมดที่มีพุ่งเข้าใส่นักสู้ทั้งห้าด้วยก้าวพริบตาที่เร็วกว่าครั้งไหนๆ ก่อนที่พวกเขาทั้งห้าจะได้ป้องกันใดๆ คลื่นอาญาชั้นฟ้า คลื่นอาญาที่สี่ เมื่อเกิดลมพายุที่รุนแรงขนาดใหญ่ขึ้น ลมพายุเหล่านั้นได้ส่งร่างของพวกเขาทั้งห้าลอยขึ้นในทันที เย่หยวนรู้สึกดีว่าเพียงแค่นี้มันยังไม่สามารถจัดการกับพวกเขาได้ เย่หยวนจึงใช้ก้าวพริบตาไปยังร่างของนักสู้ทั้งห้า และใช้ดาบเสียบเข้าไปขั้วหัวใจของพวกเขาทุกคน หลังจากที่ลมพายุสงบลง ร่างที่ไร้วิญญาณของนักสู้ทั้งห้าก็ตกลงลงพื้น จากนั้นก็จางหายไป แค่ฝ่ามือเดียวก็สามารถสร้างลมพายุที่ทรงพลังได้เพียงนี้ แต่ความแตกต่างของพลังการเพาะปลูกของเย่หยวนและนักสู้ทั้งห้านั้นมากเกินไป ดังนั้นเย่หยวนจึงไม่สามารถสังหารพวกเขาได้ภายในฝ่ามือเดียว เขาจึงต้องพุ่งไปซ้ำที่ขั้วหัวใจทั้งห้าอีกครั้ง เพื่อจัดการพวกเขาให้ราบคาบ จิตวิญญาแห่งหอคอยยืนช็อกเป็นหินในทันทีที่เห็น เขาไม่เชื่อกับสิ่งที่เขาเห็นตรงข้างหน้า สิ่งที่ดวงตาคู่นี้เห็นของเขา มันไม่ใช่ความฝันใช่ไหม นี่หลังจากที่สอบผ่านแล้ว ท่านไม่คิดจะรักษาอาการบาดเจ็บของข้าเลยหรือ ด้วยสภาพแบบนี้ข้าอาจเสียชีวิตได้เพราะเสียเลือดมากไป ท่านคงไม่คิดให้ข้าสู้ต่อไปในระดับไหนอีกนะ เย่หยวนหายใจเข้าลึกๆ พร้อมตะโกนเรียกเพื่อเรียกจิตวิญญาแห่งหอคอย